สวัสดีครับ
ทำอะไรอะตุมตาม
ตอนนี้แม่บ้านนะครับกำลังเข้ามาอยู่ในครัวแล้วนะครับผม เรากำลังทำการผัดนะครับ สีในกล้องอาจจะดูไม่ออกนะครับว่ามันคืออะไร แต่จริงๆแล้วมันคือแครอทนะครับ ผสมหัวหอมนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังใส่พับปิ้งพับกิ้งหรือฟักทองนะครับผม ฟักทอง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 นะครับ ลงไปผัดในกระทะนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ เรายังมีน้ำแกงไตปลานะครับ เป็นส่วนประกอบหลักนะครับผม
เฮ้ยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วเรายังเหลือ tomato sauce นะครับ กับ tomato ลูกนะครับผมที่หั่นเป็นลูกเต๋านะครับผม
ภาพมันมองเห็นไหมอ่ะ
เห็น
อุ้ยภาพมัน
ถ้ามันเป็นอย่างนี้
น่ากลัวไม่เอา
หน้ามึงเท่มาก มีรอยด่างๆดำๆ
ดำ โอ้ยเอา เอาใหม่
เฮ้ย เนี่ยแหละ มันจะเป็นสีแบบ millennium มันจะเท่มาก นี่นะครับ
พอก่อนได้